สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับรถ ราคาประหยัดนะครับ Eco Car นะครับ นิสสัน มาร์ช นะครับ หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันก่อนนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมครับเป็นรถเก๋งกับขนาดกระทัดรัดนะครับ เครื่องพันสอง เจ็ดสิบเก้าแรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ อีโคคาร์นะครับ ใช้งานในเมืองคล่องนะครับ หาที่จอดง่ายนะ สีขาวยอดนิยมนะครับ ภาษีเพิ่งไปต่อมานะครับ เป็นปีมกราปีหกเจ็ดเลยนะครับผมใช้กันยาวๆเลยนะฮะเดินหลังคานะ เดิมๆนะครับรถคันนี้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ตรงนี้ รับประกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมนะ บางท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะตรงนี้เป็นเม็ดอาร์คนะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ ครับชัดมากนะครับ ครับจะดูเพื่อจะให้ดูว่าด้านข้างนะครับ ไม่มีการซ่อมแซมนะครับ ถ้าเกิดการชนด้านข้างด้านตรงตรงนี้ครับคือครั้งนี้จะคือจะมีการรอยซ่อมมา โดยรวมรถคันนี้ถือว่าเดิมนะอีกอีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีการถอดนะฮะ เดิมนะฮะนี่ฮะ บางท่านอาจจะ หารถไว้ใช้งานแต่ ดูรถไม่ไม่ไม่เก่งนะครับ เดี๋ยวพามาชมพร้อมๆกันนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ รอยซีลประตูนะครับ เดิมนะฮะนี่ฮะเรียกว่าเดิมนะฝั่งนี้ไม่มีไม่มีการชนหนักนะฮะ ครับ ครับเนี่ยรอยซีลตรงนี้นะ อ่าตอนนี้เกือบเกือบเที่ยงนะครับแดดอาจจะจ้านิดนึงนะครับ แสงอาจจะเยอะนะฮะ อ่าวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะจะพยายามถ่ายให้ ดีที่สุดนะฮะนี่ฮะ เม็ดอาร์คนะฮะผมดึงดึงให้ดูเลยนะครับนี่ฮะ บางท่านมาถึงรถนะฮะบางทีไม่กล้าดึงนะฮะครับเกรงใจเจ้าของรถนะฮะ อันนี้ดึงให้ดูนะฮะในในคลิป ให้ดูก่อนนะฮะนี่ฮะเดิมนะฮะฝั่งนี้เดิม ครับ นี่ครับเบาะก็สะอาดนะครับเป็นเบาะผ้านั่งสบายนะฮะ ราคาไม่แพงนะฮะ ครับ นิสสันมาร์ชรุ่นรุ่นใหม่นะฮะโฉมปัจจุบันก็ยังใช้เครื่องตัวเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ถึงแม้ท่านจะซื้อรถคันนี้นะครับปีสิบ สิบเอ็ดนะฮะแต่ก็ยังเป็นเครื่องบล็อกเดิมนะฮะ อ่าเหมือนเครื่องรถปัจจุคันปัจจุบันนะฮะรุ่นปัจจุบันเลยเนี่ยฮะ ข้างหลังเดิมนะครับไม่มีรอยถอดนะฮะ ดูได้เลยนะฮะ ครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยชนหนักนะครับนี่ ซีลเดิมนะครับ มาดูยางอะไหล่นะฮะ ครับ นี่ฮะเดิมนะฮะให้ดูไปพร้อมๆกันฮะ ครับซีลเดิมนะฮะ มาดูฝั่งนี้นะครับหลังหลังคนขับนะครับ ดึงให้ดูเลยนะครับนี่ฮะ ครับเรียกเม็ดอาร์คนะครับตรงนี้ฮะปั๊มมาจากโรงงานนะครับ ครับถ้าทำสีมาหนาๆนะครับเม็ดอาร์คก็จะตื้นนะฮะหรือว่าเกิดการซ่อมแซมบริเวณแถวนี้ก็ก็จะมีรอยซ่อมนะครับรอยพับมันก็ดูดูไม่ยากครับถ้าเกิดการซ่อมมานะฮะ คันนี้เดิมนะครับต้องบอกว่าเดิมนะฮะ คือบางท่านอยู่ไกลนะฮะได้ดูชมคลิปนะครับไปด้วยก็จะได้ตัดสินใจได้นะฮะ ครับคันนี้ลูกค้าทักเข้ามาเยอะนะครับผม ก็บางส่วนก็จะ อยากให้จัดให้นะฮะ เออต้องบอกก่อนนะครับอ่าราคานี้ผมขออนุญาตขายเงินสดก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่ได้บวกเยอะนะฮะ ครับอยากให้ลูกค้าได้รถ ถูกๆไปใช้งานนะฮะ คือถ้า ราคาตามเต็นท์นะครับก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับต้องแจ้งไว้ก่อน อันนี้คือ ราคาไม่ได้บวกเยอะนะฮะ ครับพออยู่ได้นะครับผม เข้าใจนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะ จะ เอากำไรเยอะนะครับก็สงสารคนคน เอาไปใช้งานนะฮะถือว่าได้ของถูกนะครับของดีราคาถูกนะ ถ้าราคาเดียวกันนะครับถ้าเป็น โตโยต้า ก็จะ ได้ วีออส นะครับปีประมาณศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะฮะยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะฮะ นะปีประมาณศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะฮะหรือว่าหรือว่าถ้าเป็น Honda ก็จะได้ Honda ประมาณปี ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับไล่กันนะแต่นี่คือ ได้รถ ปีสองพันสิบเลยนะฮะ สิบ สิบ สิบเอ็ดเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวดูข้างหน้านะฮะ อ่านะฮะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ครับ ข้างหน้าเดิมนะฮะ นี่เพจนะครับเพจเขาจะปั๊มไว้ตรงนี้นะครับดู แก้มไม่มีถอดนะครับไม่เคยซ่อมนะครับตรงนี้ ฝากระโปรงไม่มีถอดนะครับไม่เคยถอดน็อตยังไม่เคยถอดนะ ครับโลโก้ต่างๆครับมี ครับ คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับผมครับเปลี่ยน ก็กล่าวว่าคือใช้ไปขายไปนะครับครับ ครับก็ ใช้ไปขายไปเพราะว่า รถที่บ้านนะครับมีแต่คันกินน้ำมันนะครับเครื่องใหญ่ๆ พอพอใช้คันนี้รู้สึกว่าประทับใจนะครับ ครับประหยัดมากนะครับเติมพันหนึ่งนี่คือวิ่ง โอ้ยจนลืมนะฮะนี่ก็ยังเพิ่งลงมาแค่สองขีด อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนที่สตาร์ทนะฮะ นี่ครับผม service ต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะ ครับ ครับมีนะครับยังมีอยู่นะครับ เล่มมาดูเล่มนะฮะ ป้ายเดิมเลยนะครับเล่มเดิมนะครับไม่ไม่ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ เล่มเดิมเลยนะ นะ รถปี สองพันสิบจุดสองพันสิบเอ็ด นะครับ ครับ ภาษีนะครับปีหกเจ็ดแล้วนะครับเพิ่งไปต่อมาเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยดูหน้าสิบแปดนะครับ ครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับผมคันนี้เล่มสวยๆเลยครับ ครับ สตาร์ทเลยนะครับผม อืมครับ ไม่แค่แสนต้นๆนะครับ ครับ เครื่องยนต์ของนิสสันมาร์ชนะครับเป็นเครื่องสามสูบนะครับ เครื่องสามสูบนะครับ พันสองร้อยนะครับซีซีนะครับเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะฮะ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นเลยครับ ครับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ อ่ามีแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคนขับนะครับครับ อ่าเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้านะครับ ครับ เนี่ยฮะ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับถึงว่าจะว่างๆว่าจะล้าง ครับเนี่ย ครับมาดูนะครับ บางท่านก็จะดูเพื่อว่ามีไอขึ้นมาไหมถ้าไอนี่คือควันขาวๆนี่คือหลวมนะครับอันนี้คือเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีหลวมนะครับ ครับ เนี่ยนะฮะ จีนนะครับเดิมนะครับคันนี้เดิมมากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมในราคานี้นะฮะ ครับ ครับสำหรับท่านที่มองหาไว้ใช้งานนะครับนี่ครับคันนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับผมสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ